โอ้ยปุยเอ้ยปุยลูกปุย แม่อย่าแกล้งพ่อแบบนี้นะนะ โอ้ย ไม่น่าเลย
คุณสามารถ อ้าว
อะไร
โอ้ยลูกปุย
คุณกิตทำอะไรคะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจทำไมอะ
เออคือผมเห็นไอ้งูเขียวเนี่ยมันอยู่แถวคอนโดเนี่ยพี่ช่วยจับมาดิ
เฮ้ย แล้วมันเป็นงูแบบไหนอะครับ
เออมันเป็นงูเขียวตัวยาวๆไม่มีพิษ
เอ้า ไม่มีพิษแล้วไปจับมันทำไมสงสารมันปล่อยมันไป
จริงด้วยค่ะมันอาจจะมาเที่ยวเดี๋ยวมันก็กลับบ้านไปเองละค่ะ
โอ้งูนะไม่ใช่คนนี่แล้วถ้าเกิดมันมีพิษขึ้นมาพี่จะจับไหม
ก็ต้องจับครับแล้วสรุปนี่มันมีพิษหรือไม่มีพิษครับเนี่ย
เออ มี นี่รู้จักไหมไอ้งูไอ้งูอะไรนะที่มันชื่อบ้าๆในข่าวอะ
กรีนแมมบ้า
ใช่
เฮ้ย
อุ้ยขนลุกเลยค่ะ
แบบนี้ต้องรีบบอกให้ทุกคนรู้นะครับ
เฮ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวพี่ก็วินเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นที่นี่เขารู้กันหมด
เอ้า รู้กันหมดแหละถูกแล้วครับทุกคนจะได้ระวังตัว
ใช่
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ไงถ้าเกิดว่าคนที่เขารู้เนี่ยแล้วตกใจขึ้นมาย้ายเข้าหอจากคอนโดแล้วเกิดจลาจลทำไง
โอ้ใช่
ใช่ใช่
เออแล้วคุณกิตจะทำยังไงดีคะ
ก็ ก็คงต้องช่วยกันจับงูแหละ
โอ้ยได้ค่ะได้ค่ะมันอยู่แถวนี้เหรอคะ
คงงั้นบางพี่เออมาช่วยดูหน่อยสามสามช่วยดูด้วยได้ครับเขียวหวาน
อุ้ยเคาะเรียกมาดิ ไม่ใช่แมว
ไก่
เค้กได้ละค่ะ เอ้ยพี่เขียวหวานคะหอบอะไรมาเยอะแยะมีอะไรหรือเปล่าคะ
บอกไม่ได้ค่ะมันเป็นภารกิจลับสุดยอด
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องบอกก็ได้
เออเออเดี๋ยว แต่อยากบอกค่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
มีคนเจอกรีนแมมบ้าที่คอนโด
อย่าบอกใครนะคะเดี๋ยวแตกตื่น
มีอะไรเหรอพี่ฟ้า คืองี้ มีคนโดนงูกินแมมบ้ากัดอย่าบอกใครนะเดี๋ยวแตกตื่น อุ้ยมีอะไรเหรอ ฮะมีคนโดนงูกินแมมบ้ากัดตายแถวนี้เหรอ อย่าบอกใครนะเดี๋ยวแตกตื่น พี่สมนึกมีข่าวใหญ่ อย่าบอกใครนะเดี๋ยวแตกตื่น สมนึกมีอะไร บอกมาเดี๋ยวนี้นะ จะมาหายใจรดหูฉันทำไมเนี่ย ฮะมีคนคลอดลูกเป็นกีแมมบ้า
ไม่ใช่
มีข่าวใหญ่จะบอก
มีคนโดนกรีนแมมบ้ากัดตาย
ฮะยังไม่กี่เล่าเลยอ่ะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็อ่านในมือถือไงนี่โลกเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้วล่าสุดอ่ะเขาบอกว่าโดนกัดตายไปสามรายแล้ว
โอ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยถ้าโดนงูกัดจะทำยังไงเนี่ย
ไม่ต้องห่วง
จะโทรหาคนมาช่วยจับงูเหรอ
เด็ดกว่านั้นเยอะ
พี่สมนึก พี่สมนึกมาช่วยจัดร้านหน่อยค่ะ หลับหรือเปล่าเนี่ย
พี่ป๋าใจเย็นๆเป็นอะไรคะ
สงสัยฝันไปอ่ะเห็นงูมารัด
โอ้ แต่อีกแค่ฝันว่างูมารัดทำกรี๊ดตกใจหมดเลย มีงูรัดด้วย โบราณเขาว่าไว้ฝันเห็นงูรัดเนี่ยแปลว่าเราจะเจอเนื้อคู่นะคะพี่ฟ้า
จะบ้าเหรอใครจะไปมี
เอาแถวนี้ก็มี งูบินได้ด้วย <laughs> มีคิดมีคิด
อะไรแค่ฝันน่ะ
หาพ่อมาลูกมาลูกเขียวมาปุยนุ่นนุ่นนุ่นปุกปุย
เนี่ยนะกับดักจับงู
ใช่นี่ดูนี่นะ พอไอ้แมมบ้าเขียวใช่ไหมมันเลื้อยเข้ามาจะกินไอ้จิ้งจกตัวเนี้ยนี่ฉันก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูบค่อยๆลูบแล้วก็รัดคอเลย
ประทานโทษนะครับคุณกฤษครับ กรีนแมมบ้าเนี่ยมันกินไก่ ไม่ได้กินจิ้งจกกระจอกกระจอกแบบนี้
เฮ้ยบ้ามันก็กินหมดแหละวู้สาม นี่มามาลูกมาลูกมาอยู่ไหนลูกมา
ไม่ไม่มาแล้วเหรอคะนี่ไงคะคนนี้ที่เห็นงูกรีนแมมบ้าคนแรก
ท่านผู้ชมคะ เราพบคนที่เจองูกรีนแมมบ้าที่หลุดมาในคอนโดนี้เป็นคนแรกแล้วนะคะ ค่ะ
รู้ได้ไงครับ
แสดงว่าจริงใช่ไหมคะ
จริงแท้แน่นอนค่ะ คุณนิดาเห็นมากับตา
นี่คุณนิดาเรียกพวกเขามาเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้เรียก พี่แค่โทรเฉยๆเขาก็มา ยิ้มหน่อยสิ จะดังแล้วนะ
แล้วไม่ทราบว่าพบเห็นกี่ตัวคะ
สามตัวค่ะ มาหมดเลย งูพ่อแม่ลูก
ผมเห็นแค่ตัวเดียวเองนะครับ
ไม่เป็นไร พี่แถม
แล้วไม่ทราบว่าตัวมันใหญ่แค่ไหนคะ
ใหญ่มาก หัวใหญ่กว่าลูกฟุตบอล ยาวกว่าสิบล้อ
ผมเห็นตัวมันเท่าสายยางเอง
ก็โม้หน่อยสิ จะได้ดังๆไง
เอ้ยสามเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วด้วยแกช่วยห้ามพวกเขาหน่อยดิ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะจับงูกรีนแมมบ้ามาให้ได้
เฮ้ย
แต่มันอันตรายมากนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมได้ศึกษาเรื่องงูตัวนี้มาเป็นอย่างดีแล้ว และต่อให้ผมต้องเสี่ยงชีวิตขนาดไหน ผมกับเพื่อนก็ต้องจับงูตัวนี้มาให้ได้
ขณะนี้ผู้กล้าหาญของเราประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่าจะจับงูกรีนแมมบ้า เราจะติดตามดูนะคะว่าเขาจะจับได้หรือไม่ สมศรีรายงาน สมหมายถ่ายภาพ คุณจิติคะ
ไม่ว่าความฝัน